น้องเขาเนี่ยมีปัญหาก็คือเจอเรื่องของการลดตำแหน่งในที่ทำงานนะก็ทำงานที่บริษัทปัจจุบันมาหลายปีแล้วแหละ นะครับในตำแหน่งที่อยู่ในระดับหัวหน้าเลยแหละ นะครับตอนนี้บริษัท บอกว่าน้องเขาทำงานได้ไม่ดีควบคุมลูกน้องไม่ได้นะครับ ก็เลย ปรับลดตำแหน่งเขาจากหัวหน้าเนี่ย ลงมาเป็น ซีเนียร์ อารมณ์คือตำแหน่งหัวหน้าลงมาเป็นซีเนียร์นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือมีการหักค่าตำแหน่ง ด้วยไปด้วยเงินจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็หักค่าโทรศัพท์ไปด้วย นะครับ แล้วแถมท้ายนะมีการบอกว่า HR บอกว่านี่ที่เราทำแบบนี้เนี่ย เรายังให้โอกาสคุณอยู่นะเรายังแคร์คุณอยู่นะ คำถามก็คือว่า บริษัท สามารถทำเรื่องนี้ ได้หรือเปล่า นะ พูดถึงเรื่องของการ ถูกลดเงินเดือนเนี่ย ตามกฎหมายนะถ้าพูดกันตามอ้างอิงตามกฎหมายเนี่ย คือไม่ได้การลดเงินเดือนเนี่ยมันมีเงื่อนไขนะครับว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างเองเท่าที่ผมจำได้แต่ถ้าเกิดว่ารายละเอียดเดี๋ยวจะให้ไว้ใน คอมเมนต์ ในคลิปนี้นะครับเพราะผมมีเคยทำบทความเกี่ยวกับเรื่องบริษัทสามารถหักเงินเดือนพนักงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหักได้เงื่อนไขอะไรบ้าง แต่สำหรับเงื่อนไข การลดเงินเดือน นะครับหรือลดในสิ่งที่มันเป็นรายได้ที่เคยได้แล้วลดลงไปอย่างเงี้ย บริษัททำไม่ได้ ถือว่าผิดกฎหมายคือ บริษัทสามารถปรับเปลี่ยนโยกย้ายเราได้ หรือว่าลดตำแหน่งเราได้แต่ต้องไม่ลดรายได้ที่เราเคยได้ลงไป แต่มันก็มีเหตุการณ์นะครับที่ มันเป็นการยินยอมพร้อมใจระหว่างพนักงานกับบริษัท ที่จะยอมลด รายได้ ลงไปเพื่อช่วยเหลือบริษัท ในกรณีที่บริษัทกำลังเดือดร้อนอย่างช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับบริษัทก็อยากจะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากพนักงานนะก็คือขอความร่วมมือว่าได้ช่วยลดเงินเดือนลงไปหน่อยได้ไหม 15% 20% อะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนั้นน่ะ บริษัทสามารถ เสนอได้ พนักงานมีสิทธิ์นะ ที่จะช่วย หรือไม่ช่วยก็ได้ยกตัวอย่างกรณีแรกถ้าพนักงานอยากจะช่วยบริษัท ในการขอให้พนักงานลดเงินเดือนมันต้องมีระยะเวลาด้วย ไม่ใช่ว่าเปิดกว้างให้เขาลด แล้วไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ อันเนี้ยตามกฎหมายเขาก็แนะนำนะว่าควรจะมีระยะเวลากำหนดเอาไว้ ว่า ลดไปถึงเมื่อไหร่ จะได้พนักงานก็จะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบไง นะครับ เพราะมันมีกรณีบริษัทหัวหมอนะน้องๆแบบนี้ก็คือว่า บริษัทมันเลวมันตั้งใจจะเลิกจ้างพนักงานแบบที่อยากจะจ่ายเงินน้อยๆ มันก็เลยมาดอกแรกก็คือว่าทำทีว่าบริษัท ขาดทุนทำทีว่าบริษัทมีผลกระทบจากโควิด แล้วก็ ขอลดเงินเดือนลงไป 25% แล้วเราก็ สงสารบริษัทก็ลดไปใช่ไหมหลังจากลดไปปั๊บเพราะเงินเดือนเราเปลี่ยนจากเงินเดือนเดิม เหลือหายไป 25% คราวนี้บริษัทก็ทำการเลิกจ้างเราแบบจ่ายค่าชดเชยแต่ค่าชดเชยตรงนั้นน่ะมันมาคิดตรงเงินเดือนใหม่ที่ถูกลดลงไปแล้ว 25% คิดง่ายๆสมมุติเราเงินเดือน 10,000 คิดง่ายๆนะ แล้วก็เรายอมรับช่วยบริษัทลด 25% ก็คือลดไป 2,500 เงินเดือนเราเหลือ 7,500 บริษัทหัวหมอเลิกจ้างเราตอนที่ เงินเดือนเรากลายเป็น 7,500 แล้ว จ่ายค่าชดเชยถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ฐานมันคือ 7,500 เนี่ย ความเลวร้ายของบริษัทหัวหมอมันมีนะครับ ทำไงได้นะมันก็ เนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่เชื่อว่าน้องๆอาจจะไม่ได้เจอแบบนี้ คราวนี้ในกรณีถัดมา ถ้าเราไม่ยอมได้ไหมถ้าเราไม่ยอมลดเงินเดือนเป็นไปได้ครับก็ มีสิทธิ์ที่เราจะไม่ยอมลด คราวนี้บริษัทจะทำยังไงกับเราก็เป็นไปได้ที่บริษัทจะเลือกเส้นทางที่เลิกจ้างเรา แต่การเลิกจ้างเนี่ยก็ต้องมาดูเงื่อนไขว่า เลิกจ้างแบบ ไม่จ่ายค่าชดเชย ก็จะกลายเป็นเลิกจ้างไม่เป็นธรรมไป แต่ถ้าเลิกจ้างแบบจ่ายค่าชดเชยก็ตามสูตร อายุงานที่อยู่กับองค์กรไปนะครับแล้วก็ ส่วนตรงนั้นเนี่ยถ้าน้องตกงานไปแล้วบังเอิญมันเป็นเรื่องจริงว่าสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วน้องตกงานไปได้เงินก้อนมาก็จริงแต่ก็อาจจะไม่ได้การันตีว่าน้องจะหางานใหม่ได้ง่ายนะอันนี้ก็ต้องชั่งใจเอาด้วยนะครับว่า มันก็ถือความเสี่ยงระหว่างเรากับบริษัทนั่นแหละก็ต้องเลือกเอาสำหรับกรณีนี้เนี่ย สำหรับน้องคนนี้เนี่ยผมมองว่า มันก็ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มันก็ถ้าโดยเฉพาะเงื่อนไขเขาไม่ได้บอกว่า ลดลงแล้วจะปรับขึ้นเมื่อไหร่หรือลดลงไปแล้วลดตลอดไปอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะ ร้องเรียน แรงงานพื้นที่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเซ็นยอมรับไปแล้ว อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้เช่นกันนะครับก็ต้องคิดหลายมุมหลายด้านนะครับว่าที่เขาบอกว่าเราทำงานได้ไม่ดีคุมลูกน้องไม่ได้เนี่ย มันมีเหตุผลหนักขนาดนั้นที่จะต้องมาลดเงินเดือนเราหรือเปล่า นะครับไอ้ลูกน้องไม่ดีมากๆใครก็เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยต่อให้เราก็เอาไม่ไหวเงี้ยมันก็ จะมาหักเงินเดือนก็กระไรอยู่ใช่ไหม ผมว่ามันก็ต้องพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานั่นแหละว่า เหตุผลเพียงแค่นี้เหรอ ที่จะมาขอลดเงินเดือนเรานะครับ